สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจเอกหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้อง ก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ จบเกมนะครับ เที่ยวแรกแหกหมาน ลงป่าเขาเรียบร้อย สำหรับรถดำ ตอนนี้ทีมงานเฮาทำการแล่นถนนลูกรังครับพี่น้อง งานลูกรังนะครับ ซ่อมแซม อยู่ที่ตำบลท่าค้อนะครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ <laughs> อันนี้เรียบร้อยแล้ว <laughs> สำหรับคันนี้ครับ รออย่างเดียว รอเอารถหนักมาดึงครับ ลงป่าเขาพี่น้อง มันมีน้ำนะครับ แอบโพดแล้วมันสุด <laughs> เมื่อครับยืนอยู่พี่ครับ เดี๋ยวรอรถ รอก่อนนะครับ สิเอาขึ้นได้บ่ สิได้ใหญ่แมคโครเอาขึ้นบ่นี่ <laughs> ท่านี่สิดึงจังได ดึงถอยหลังเนาะครับ แม่นบ่ การดึงถอยหลัง อันนี้ก็จะโออยู่นะครับ แต่ว่าย่านตั้งแต่หินลงฝั่งนี้ละ ชาวบ้านเขาแล่นบ่ได้ครับ ย่านรถเขาแล่นบ่ได้เนาะ เราต้องเว้นระยะไว้จักหน่อยนะครับ มาถึงแล้วครับ ตัวช่วยนะครับ มาแล้ว ผมว่าสิดึงถอยหลังพี่น้อง ว่าสิขึ้นบ่ <laughs> ก็ดินเปียกครับ สุดแน่ธรรมดา คงต้องดึงถอยครับ เพราะว่ากันนา เดี๋ยวถ่ายลงไปงั้นหน้าอีกสิยาก เอา ดึงสลิงมา เดินหน้าไปเข็ม เบาๆ เอาขึ้นรถ โอ้ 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 ต้นไม้ <laughs> โอ้
ดึงหน้าขึ้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ขึ้น
ดึงหน้าขึ้นเลย
มาเปลี่ยนทางไหม กกไม้เขา บ่ขึ้นครับพี่น้อง แถลงกันหน้าเลย นึกว่าจะขึ้น <laughs> โอ้ เอา รถก็มา เพราะรถ เอาให้รถมันมาก่อน หน้าฝนครับพี่น้อง ยากแน่ มาเลย พอ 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 อย่าขวางแฮงนะ เออ ประมาณนี้ละ ตำต้นไม้ครับ <laughs> โอ้ โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ หวาดเสียวคือกัน <laughs> แต่ว่าบ่ขวมดอก เอา ปลาเขากระพังเนี่ย <laughs> นิดหน่อยครับ หน้าฝน ลงยาก <laughs> โอ้ย มันโลมครับ ฮะ คาดใหม่ คันไหน คาดใหม่เลย อู้ เหม็นคาดเลย เบิดแล้วคลัตช์นี่ ฟังเสียง <laughs> ไปแล้ว เหม็นเลยครับ โอ้โห รถล้อผมเหม็นคลัตช์เลย <laughs> อ้าว ขอบคุณพี่น้องครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับ สำหรับติดหล่มก็ขึ้นแล้วละ เรียบร้อยนะครับ โอ้ ขิวคลัตช์ คันนี้ก็ขิว <laughs> โชคดีมีเงินใช้ครับพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ